สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ร้านอั่งเปาพระเครื่องมีพระบ้านๆพระสวยๆเก่าๆมาให้พี่ๆได้เลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วนะคะอ่าร้านอั่งเปาพระเครื่องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง จะส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่ องค์ไหนดูไม่ชัดเจน สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด นะคะพี่ๆ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เช่นเดียวกันค่ะพี่ๆอ่ามีให้ดูกันหลากหลายรายการเลยนะคะ มาที่เริ่มมาเริ่มที่รายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ นี่ดูที่เริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ ชื่อ เหรียญพระแก้วมรกตค่ะพี่ๆค่ะ ปีสองสี่เจ็ดห้านะคะพี่ๆ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เหรียญพระแก้วมรกตนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆ องค์นี้น้องขอห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะ ไปที่รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆ ไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆค่ะ เห็นไหมคะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นนะคะ วัดพญาตนะคะพี่ๆ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการต่อไปกันเลยค่ะ เหรียญกลมหลวงปู่ดู่ค่ะ เหรียญกลมหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆค่ะ วัดสแกค่ะพี่ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะพี่ๆ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆคมๆชัดๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆกันเลยค่ะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่ๆ สนใจองค์ไหนรายการไหนสามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปกันเลยนะคะ อ่า หลวงพ่อแช่มค่ะ หลวงพ่อแช่มนะคะพี่ๆ วัดตากล้องนะคะพี่ๆ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะพี่ๆ สวยๆคมๆชัดๆกันเลยเนาะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโกสิตารามนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโกสิตารามนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆคมๆชัดๆกันเลยนะคะพี่ๆ อ่า น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เหรียญปิดตานะคะ เหรียญพระปิดตานะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆกันเลยค่ะ เหรียญพระปิดตานะคะ เป็นเหรียญเสมาพระปิดตาวัด อ่า หนองม่วงเก่านะคะ พี่ๆค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ อันนี้ปีสองสี่แปดเจ็ดค่ะ พี่ๆค่ะ ปีสองสี่แปดเจ็ดนะคะ อ่า น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อมุ้ยค่ะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ พี่ๆค่ะ องค์นี้สวยค่ะ เหรียญนี้รายการนี้สวยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆคมๆหลังคมๆชัดๆกันเลยนะคะ พี่ๆ อ่า นี่ค่ะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ วัดดอนไร่นะคะ พี่ๆ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ พี่ๆค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ อักขระชัดเจนนะคะ พี่ๆค่ะ หน้าคมชัดมากค่ะ พี่ๆ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ อ่า เป็นเหรียญพุทธชินราชหลวงปู่บุญนะคะ พี่ๆ เหรียญพุทธชินราชหลวงปู่บุญค่ะ วัดกลางบางแก้วนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ ปีสองสี่เจ็ดสองนะคะ พี่ๆค่ะ อ่า ชินราชหลวงปู่บุญนะคะ พี่ๆ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆ ขอน้องไปที่รายการต่อไปนะคะ อ่า ดูให้ชอบดูให้ใช่เลยนะคะ พี่ๆ สนใจองค์ไหนสามารถโทรมาปิดได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เลยนะคะ อ่า น้องไปที่รายการต่อไปนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะ พี่ๆค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นนะคะ วัดพญาตค่ะ พี่ๆ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นนะคะ พี่ๆค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ พี่ๆค่ะ อ่า น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ อ่า นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลังหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆ อ่า สวยนะคะองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยค่ะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะคะ อ่า สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆ น้องขอไปที่รายการต่อไปนะคะ อ่า หลวงพ่อเขียวค่ะ หลวงพ่อเขียวนะคะ วัดหลวงมนนะคะ พี่ๆ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อเขียวนะคะ วัดหลวงมนนะคะ พี่ๆ สวยๆคมๆชัดๆกันเลยค่ะ อ่า น้องไปที่รายการต่อไปเลยนะคะ พี่ๆ น้องไปที่รายการต่อไปเลยนะคะ พี่ๆ หลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ๆขา หลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พี่ๆขา หลวงปู่โต๊ะค่ะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ พี่ๆ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ พี่ๆขา สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ อ่ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนสามารถโทรปิดก่อนได้เลยนะคะพี่ๆศูนย์เก้าสี่ค่ะหกหนึ่งเก้าสามศูนย์สามเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆอ่าหลวงปู่สุขค่ะ หลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะปีสองสี่หกหกนะคะพี่ๆปีสองสี่หกหกนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเดิมๆกันเลยเนาะน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆรายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อมาค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อมานะคะวัดหาดสูงค่ะพี่ๆหลวงพ่อมานะคะวัดหาดสูงค่ะปีสองสี่แปดศูนย์นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ หลวงพ่อมานะคะวัดหาดสูงนะคะพี่ๆค่ะปีสองสี่แปดศูนย์กันเลยค่ะพี่ๆอ่าน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ไข่ค่ะพี่ๆค่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆ นี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆปีสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่ๆค่ะสวยๆคมๆเดิมๆกันเลยค่ะสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะพี่ๆหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะคะพี่ๆน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆน้องขออนุญาตไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะสวยอ่าองค์นี้สวยคมชัดมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะองค์นี้สวยคมชัดมากๆเลยนะคะหลวงพ่อแดงค่ะอ่าและหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆค่ะบล็อกวัวลานนะคะพี่ๆปีสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆค่ะบล็อกวัวลานนะคะพี่ๆปีสองห้าหนึ่งสามนะคะหลวงพ่อแดงค่ะหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆเหรียญนี้สวยคมชัดมากๆเลยนะคะพี่ สวยคมชัดมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะอ่าน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยเนาะหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆหลวงพ่อทองมาค่ะ วัดสว่างท่าสีนะคะพี่ๆค่ะวัดสว่างท่าสีนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยเนาะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะสวยๆกันเลยนะคะ สวยๆกันเลยค่ะอ่าสวยคมชัด ลึกมากเลยค่ะสวยนูนมากเลยค่ะพี่ๆค่ะน้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆน้องไปที่รายการต่อไปอ่ากันเลยนะคะพี่ๆพี่ๆท่านใดดูไม่ทันหรือว่าอ่าดูไม่ชัดเจนสามารถทักไลน์ได้นะคะศูนย์เก้าสี่หกหนึ่งเก้าสามศูนย์สามเจ็ดค่ะศูนย์เก้าสี่หกหนึ่งเก้าสามศูนย์สามเจ็ด ไอ ดี ไลน์นะคะพี่ๆค่ะ อ่าไปที่รายการต่อไปนะคะ หลวงพ่อหน่ายค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อหน่ายเนาะ หลวงพ่อหน่ายค่ะ วัดบ้านแจ้งนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ หลวงพ่อหน่ายนะคะพี่ๆ หลวงพ่อหน่ายค่ะ น้องไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆไปรายการต่อไปกันเลยนะคะ อ่ารายการต่อไปกันเลยค่ะ หลวงพ่อหลุ่นค่ะ หลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะคะพี่ๆหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดวัดอัมพวันนะคะพี่ๆหลวงพ่อหลุ่น เก้ายอดนะคะ วัดอัมพวันนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ อ่าไปไปที่รายการต่อไปกันเลยนะคะ พี่ๆท่านใดดูไม่ทันสามารถถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด กันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ไปที่รายการต่อไปเลยค่ะ หลวงพ่อฉุยค่ะ หลวงพ่อฉุยค่ะ วัดคงคารามนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะพี่ค่ะ ปีสองสี่หกห้านะคะพี่ๆปีสองสี่หกห้านะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนดูไม่ชัด หรือว่าอยากปิดองค์ไหน อยากปิดรายการไหน สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ อ่าฝากพี่ๆอ่าคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ กดไลค์หรือกดแชร์ หรือกดติดตามให้น้องหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะคะอ่าฝากเป็นกำลังใจให้ทางร้านอั่งเปาพระเครื่องด้วยนะคะพี่ๆน้องใหม่ค่ะพี่ๆค่ะฝากพี่เป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ทางร้านอั่งเปาพระเครื่องค่ะอ่าต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ